สวัสดีค่ะ เครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นเครื่องมือที่จำเป็นมากสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าหากเราไม่สามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ก็อาจจะทำให้เราเกิดโรคแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ค่ะ ในปัจจุบันนี้เครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดมีขายอยู่ตามท้องตลาดมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้อีฟมีหลักการในการตัดสินใจเลือกซื้อ เพื่อให้ได้เครื่องมือที่เหมาะสม และสามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมาฝากกันค่ะ ข้อที่ 1 ขนาดของเครื่อง ควรเลือกซื้อเครื่องที่มีขนาดกระทัดรัด เบาบาง เหมาะในการพกติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวก โดยเฉพาะเมื่อต้องการเดินทางบ่อยๆ ค่ะ ข้อที่ 2 ขนาดของหน้าจอหรือปุ่มสัมผัส ต้องง่ายต่อการใช้งานนะคะ ข้อที่ 3 การเก็บข้อมูล ภายในตัวเครื่องควรที่จะมีหน่วยความจำที่สามารถบันทึกข้อมูลในการวัดระดับน้ำตาลในครั้งก่อนๆเอาไว้ได้ และสามารถถ่ายโอนข้อมูลนั้นไปยังโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้โดยตรง โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการส่งข้อมูลนั้นไปให้กับแพทย์ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะ ข้อที่ 4 วิธีการประเมินผล เครื่องวัดควรจะประมวลและอ่านผลได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากในช่วงเวลาฉุกเฉินค่ะ ข้อที่ 5 คุณสมบัติเพิ่มเติมอื่น ๆ ที่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มากขึ้น เช่น การมีแสงที่ช่วยให้มองเห็นได้ในเวลากลางคืน การวัดอุณหภูมิได้ หรือการอ่านค่าเป็นเสียงพูดออกมาเป็นต้นค่ะ ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะทราบหลักพื้นฐานในการเลือกซื้อเครื่องวัดระดับน้ำตาลแล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังมีข้อสงสัยและไม่มั่นใจ ก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และอย่าลืมกดไลค์ Facebook Fanpage ของเราที่สุขภาพแจ๋ว วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ